ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เขารอซ้อนอยู่
เลยเล่นเลยเล่น
แม่งอะเอาของแม่งให้หมดอ่ะ
ถูกถูกถูก
ตายไม่เป็นไรอ่ะขอให้มึงเต็มที่แค่นั้นแหละ
ให้เล่นให้มันเล่นจนงอมอ่ะ
ลบภาพจำหน่อยเว้ยว่าเขาคิดผิด
กูไม่กูไม่มีเสียงอ่ะช่วยช่วยกูคอหน่อยได้ไหมไม่เอาแบบไฟที่แล้วนะมีลุงโฟกช่วยกูคออยู่กับใครอ่ะ
พูดนะเว้ยอันนี้กูพูดหลายครั้งแล้วช่วยกันคอหน่อยแบบนิดหน่อยให้แบบมันเสียงมันไปถึงคนอื่นอ่ะ
อ้าวพี่ลินมันได้มีดแล้วเหรอ
มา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 ให้พาวุธดิพาวุธดิพาวุธได้หมดพาวุธได้หมดพี่พิษ
พร้อมพร้อมพร้อม
ไอเธอเร็ว
ขึ้นมาอยู่ขึ้นมา
เราให้ยาไปหา position ละ
เอ้ยมึงมึงไปมึงกลืนมึงกลืนไปชุบฝั่งมึงกลืนไปชุบฝั่งเดินเลยมึงกลืนไปชุบฝั่งเดินเลยถ้าเงี้ย
โอเคด้านซ้ายด้านซ้าย
หันไปทางนี้ที่ร้อย
บนขวานะเนี่ยบนขวาเนี่ยชนเลย
ไม่มึงมึงไม่ต้องวนมึงไม่ต้องวนมึงชนตรงเลยมึงชนตรงเลยแล้วใครโฉบเพื่อนได้อะมึงก็ทะลุไปตรงห้องน้ำฝั่งนู้นนะ
ข้างหน้าอย่าบังหน้า
มาหน้าหน่อยพี่อย่ามาหน้าหน่อยอย่ามาหน้าหน่อยอย่ามาหน้าหน่อย
อยู่ข้างหน้าเลยข้างหลังไม่ต้องห้อยอยู่ข้างหน้า
ไม่ต้องกลัวแล้วมันไม่มีอะไรเลยมึงดูของมันดิไป
ตามเพื่อนให้ทัน
เพื่อน
เลยเลยเลย
เลยเลยตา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 ยมาขวา
ดูเพื่อนดูเพื่อน
ก็อยู่ตายพี่
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนช่วยหน่อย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 
ไปเล่นตรงกลางไปเล่นไม่ปิดตัวชุบ
สวยมั่งไปเลยลุย
ไอ้ฟอซ้อนไอ้ฟอซ้อน
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยซ้อนแล้วถอยโซน
จุบเพื่อนหน่อยจุบเพื่อนหน่อย
ได้เกตถอยตัวมาฝั่งนี้ถอยมาตัวต้นไม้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 
พี่ถุงตายยากๆหน่อย
ชุบอีกชุบอีก
ตัวมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ตื่นหน่อยพี่ตื่นหน่อยพี่พี่ถุง
มาเล่นฝั่งนี้นะมาเล่นฝั่งนี้เกตมาเล่นต้นไม้เล่นต้นไม้
ผมเห็นพี่ตายนะ
เออแล้วไปต่อไปต่อ
ไม้ไม้คำไว้ไม้คำไว้
เอาไปเลยพี่ถือพี่พี่ถือ
พี่เก็บที่ดอดได้พี่
สวยสวยสวย
เดี๋ยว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 ตัดแล้วตัดแล้วเอาเดี๋ยว
ขวาไปดิมีมี
รีบไปนะ
ชุบพี่ลิฟต์ชุบพี่ลิฟต์ชุบพี่ลิฟต์หน่อย
ปิดเจแนวให้หมดดิปิดเจ
ชุบพี่ลิฟต์หน่อย
ไปอีกไอ้ฟ้าจุบเพื่อน
สีเขียวหมดไอ้หมด
จุบเพื่อน
เอาสีเขียวให้หมดเอาสีเขียวให้หมด
ตายอีกตายอีกตายอีก
มึงมาเล่นสีเขียวก่อน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหเฮ้ย
โกหน้าโก
ไอพี่เตรียมชุบเพื่อนหน่อย
ไม่เห็นเหรอวะสองคนตรงนี้
เปลี่ยนให้หมดเปลี่ยนให้หมดไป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 
สองคนสามคน
พี่เจมไปไหนอ่ะตรงนั้นคนเยอะแล้วไม่มีใครชุบกูเลย
ถุงชุบแล้วปล่อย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 สลิปชุบสลิป
พี่ผม
ชุบฟรีต้นไม้ชุบฟรีสวยขวาขวาอีกตัว
มานี่ คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ค่อยๆคุยกันคุยกัน
ดี
ไปจุ่มให้หมดไปจุ่ม
ไปไปไปโซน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 
ไปรับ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 มารับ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 มารอรับ
รับ
รับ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 
ไปรับเลย
นะเข้ามานะเข้ามานะเข้ามา
มารับมารับมารับเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวยสวยไปต่อไปต่อสวยทำดีไปไปไปทำต่อ
วิ่ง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 ไป
เห็นป้าระวังวิ่งเร็ว
โอ้พี่ถุง
ไอ้ไอ้เคสไปไปวง
ไปเลยปล่อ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 ย
ไปไปเดี๋ยว
ปล่อยปล่อยปล่อยวงปล่อยเลยปล่อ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 ย
เล็กกลับมาเล็กกลับมา
ไม่ต้องไปเล่นดิใครไปเล่นน่ะ บอกเพื่อนดี
เรียกเลยไอเลสไอเลส
วงไหนนะวงไหนตอนนี้
วงวงนั้นพี่วงที่เรา
มีเทรนนิ่งกับสนามกอล์ฟ
training ไหมไป training ไหมใกล้ตรง training ตรง training
ไปเลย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 
บาคาร่าตรงบาคาร่าตรงบาคาร่า
นั่งใครนั่งครบอะไปเลยใครนั่งครบไปเลย
ตังกวยมาให้พี่หน่อย
ไม่บ้าเลยไอ้เหี้ยเออ
ๆ โฉบเพื่อนด้วยนะ
แม่เมื่อกี้หันมาชุบพี่ลีฟไอ้เหี้ยหันกลับมาเจอแม่งบูทมาแล้วอะแคนเซิลไม่ทัน
ปล่อยปล่อยปล่อยให้มันเล่นไปก่อนเลย
รับเรารับไปเลย
เออเดี๋ยวรอรับเดี๋ยวรอรับปล่อยมันปล่อยมันมันจะเล่นปล่อยมันเลยแล้วก็เดี๋ยวรอเก็บเพื่อน
รอรออย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ไปโชว์มาไปโชว์มาไปโชว์มา
เหี้ยนัวจัด มันมีสีแดงไอ้เหี้ยไม่รู้กี่แดงวะเนี่ย น่าจะแดงสองแก๊งอ่ะ
เอฟเฟกชั่นต้องรอวาวให้เขาไม่ไม่เห็นตัวเรา
เฮ้ยลงโซนเดียวกันลงโซนเดียวกันไว้ดูโซนเดียวกันไว้มึงใจเย็นไปลงตรงเนินนี่ลงบนเนินนี่
อย่าเพิ่งลง
ลูกไหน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 
เยอะ
เทรนนิ่งเทรนนิ่ง
มึงรอเข้าแก๊งสองแก๊งสามดิ
ไปอยู่บนเนินนะไปอยู่บนเนินไว้ไปอยู่บนเนินไว้บนเขาอะฝั่งบนเขาอะ
ได้แล้วครับได้ลูกหนึ่ง
ฝั่งบ้านอะเห็นบ้าน
กำลังมานะกำลังไป
ที่มีห้องน้ำมาเห็นปะมันลงมาอยู่ฝั่งนี้ไว้ลงมันก่อนมาลงมันก่อน
ตรงไหนวะห้องน้ำมาปล่อยข้างบนนี้ป่ะ
เฮียโค้ด frame rate เหลือสี่สิบเหลือสามสิบไอ้เฮียไม่ได้ตีแล้วแหละ เฮ้ยจบแล้ววงนี้จบแล้ว
ยัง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 ไม่ใช่
จบยัง
ไม่เหลือลูกลูกเหลือลูกเราลูกเดียว
ยัง เดี๋ยวลูกเนี้ย
เอาไง
แนะนำเข้าทีหลังอ่ะให้ของเขาหมดกันก่อนอ่ะ
ไม่
ไอ้หมองอ่ะไม่ต้องไปเก็บหรอกเกาะ
มันมันจะมีพวกแบบว่า
section
เกินไงมันจะเนียนเก็บฟรีอ่ะ พวก section เกินมันมานั่งเก็บแล้วแบบไม่โดนตีอ่ะ
น่าจะต้องเป็นเราหรือเปล่าให้เราเข้าช้า
ไม่บางทีเรา
ในวออยู่ตรงไหนกันนะส่วนหนึ่งมันอยู่ตรงข้างถนนข้างซ้ายหินอ่ะ
มาเต็มแล้วนะ
ไกลๆเลยอ่ะ
ฟรีป่าวะ
ผมขอเนี่ย
ถ้าเข้าไปก็คือเป็นลุงจุ่มกล่องอย่างเดียวอ่ะ
ตอนนี้เพื่อน standby อยู่นอกวงข้างซ้ายนะ
รีบมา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  กูไม่เก็บก่อนนะเดี๋ยวรอแจกเดี๋ยวรอแจกเดี๋ยวรอแจก
ๆวิ่งวิ่งตรงวิ่งตรงขึ้นเนินมานิดนึงแล้วเลี้ยวขวาจะมีห้องน้ำเพื่อนจออยู่เป็นกลุ่ม วิ่งตรงขึ้นเนินมานิดนึง
แก๊งนะเขาสามแก๊งแล้วเร็วๆทำอะไรเร็วๆ
ไม่หลังจากเนี้ย
แดงเก็บนานแล้วนะ
หลังจากเนี้ยไอ้พวกมึงลองวัดแบบถอยออกถอยแล้วเข้ามาใหม่ก่อนได้ปะให้มันเข้า section ใหม่อ่ะมันจะได้แบบตัวตัวล่องหนกันหน่อย มึงลองถอยไปดิ
ถ้าเรื่องตอนนี้มันเก็บเงิน
กู cast แล้วดิ ไม่ต้องถอยไอ้เหี้ย cast ละ ไอ้เหี้ย พี่มาแล้วอ่ะ ผมมาแล้ว จบแล้ว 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 วิ่งกลับ จบแล้ว โอเคพี่สิบดีก็ cast กับกู พี่
พี่ผม
cast เหมือนกันผมก็ cast เหมือนกัน cast พร้อม
หล่ำพูดคำเดียวว่าเพื่อนเรา cast เยอะหลุดเลย นั่นคือเสียงสุดท้ายที่ได้ยิน
ไม่คือผมได้ยินจะบอกบอกว่าให้ออกจาก section ตรงนี้แล้วเข้ามาใหม่
ใช่
นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วผมก็ไปเลย
คำว่าออก section อ่ะคือวนตรงนั้นนิดเดียว
ออก section ผมว่าออกเกมไปเลย
เนี่ยเมื่อกี้ไปข้างๆเลยเทียเทียเขาก็ cast
มันใกล้เมืองด้วยแหละ มันใกล้เมืองไงจุดเนี้ย ดูดิคนขับรถมาก็ cast
แต่พอแคสแล้วกลับเข้ามาน้ำมันรถพี่เต็มขึ้น เมื่อกี้น้ำมันจะหมดอยู่
เพิ่ม
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน yeah.